สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้ Yaisom สิพาเลาะเบิ่งพริกเด้อพี่น้อง บ่ค่อยเห็นลูกเท่าไหร่หรอกเนาะ เพราะว่าใบเขาเยอะ ก็ติดลูกดกอยู่พี่น้อง รอบนี้ Yaisom ปลูกที่อยู่ ความห่างค่ะ ประมาณ50เซนนี่แหละพี่น้อง ปกติ Yaisom ห่าง80เซน เพราะว่าต้นกล้าเยอะเนาะ Yaisom ก็อัดอัดใส่ อีกอย่างเฮาก็บ่ต้องทำค้างหลายก็ได้ก็เรีย แต่ก่อนโอ้ย ฟางลักมัดลาวเนาะ โอ้โห พี่น้องเบิ่งเอา ต้นเขาตากลงด้านล่าง โอ้โห แมงเต่าทองเพียบ ลูกยาวๆนี่น่าจะเป็นพันธุ์สร้อยไก่พี่น้อง อันนี้ Yaisom เคยซื้อมา เพาะกล้าเมื่อปีที่แล้วเนาะ พันธุ์สร้อยไก่ นี่ พริก Yaisom อยู่ด้านล่าง <laughs> อยู่ใต้ต้นพี่น้อง หาไม่เจอ เพราะว่าเห็นแต่ใบ เลียเบิ้งเหรอ บ่ค่อยดกพี่น้อง แต่ว่าเขาแอบซ่อนอยู่ด้านล่างนี่ ก็พอประมาณ ใบเยอะเกิน นี่ก็ใบด่าง Yaisom ก็เอาน้ำขี้เถ้าลดเรื่อยๆกะทุเลาพี่น้อง พอทุเลาก็ปล่อยไปก่อนนะคะ โอ้โห นี่นี่นี่กองทัพแมงเต่าทอง หวังว่าเขาคงสิบเอาโรคไประบาดต่อต้นอื่นเนาะ เพื่อติด ขาเข้าไปนะพี่น้อง น่าจะไม่ติดนะ เพราะว่า บางต้นเขาก็บ่ได้เป็นโรคใบเหลืองหงิกงอเป็นไรแดงแบบนี้เนาะ
ต้นกับหยังแบบ
เขาก็บ่รู้นะ น่าจะไม่แพร่ระบาดนะคะ รู้สึกว่าเริ่มสิ ติดลูกเน่าละมั้ง แตงไทยแตงไทย เดี๋ยวยายสมจะพาเลาะชม เพลินๆไปเลยเนาะพี่น้อง นี่ก็ใบงิกงอ โอ้โห ต้นเลยเนี่ย ดันให้มันตรงซะหน่อย ด้านนี้ก็พริกหยวกพี่น้อง พริกหยวกนี่ โอ้โห เบิ่งลูกเขาพี่น้องเนี่ย เดี๋ยวยายสมก็จะเก็บเอาด้วยนี่ ลูกใหญ่ๆนี่ ไปเห็ดน้ำพริกเผาเนาะพี่น้อง ทำน้ำพริกเผา จังโบเพชรปันใด นี่เรากินแต่ พริกขาวยายสมนั่นนะโอ้ย ฮ้อนท้องฮ้อนใส่ ที่จริงก็ ปลูกพริกหยวกนี่ก็ดีขึ้นกันพี่น้อง นี่ติดทุกต้นแล้วนะคะ นี่ พริกหยวก โอ้ติดทุกต้นเลยพี่น้อง ต้นนั้นก็ติด โอ้โห แตงโม แตงไทย อันนี้คือปลูกเองพี่น้องด้านนี้ปลูกเอง ด้านนี้นะปลูกเองพี่น้อง แตงโม แตงไทยกับประมาณนี้แหละ นี่ แตงไทยเห็นอยู่บ่พี่น้องลูกลายๆนี่ ลายๆน้อยๆนี่ แตงไทย ว้ายมีบวบด้วยเอาบวบก่อนพี่น้อง กระแตงไทย เหยียบอย่างหันเปาะ บวบนี่ก็ ยังได้ แก่แล้วบ่เดี๋ยวยายสมเก็บกล่องไว้นี่ก่อน กองไว้นี่ก่อนนะคะ กองด้านนอกเนาะเนี่ย พี่น้องแตงไทย แปลกเนาะ ยายสมเก็บเม็ดพันธุ์ไว้แค่ หน่วยเดียวเนาะ แต่พอติดลูกมีทั้งลูกกลมลูกยาวพี่น้องลูกลายลูก เงินแบบนี้สีเงินเนาะนี่แบบนี้ ลูกกลมลูกยาวแบบนี้พี่น้องเป็นไง หลายรูปแบบ พอประมาณนี้แหละแตงไทยสมโอ้ เบิดวาระเลยพี่น้อง เพื่อเขาเบิดอายุเลย ดูแตงโมว้า เบิ่งพริกหยวกด้านนี้พี่น้องนี่ ด้านแปลงสับปะรดยายสมนี่แหละ บ่ค่อยได้หิ้วบัวรดน้ำปานใดพี่น้องด้านนี้ บ่แม่นอย่างดอกเมื่อยก่อน อากาศร้อนเนาะ นี่ยายสมกับฟ้าวกลับบ้านเหมือนกันนะคะ ฟ้าวกลับพี่น้อง นี่อันนี้กับพริก โอ้ว้าว เอาไม้ดันด้านนึงด้านนึงล้มมัน บ่แม่นเน่าแล้วบ่พี่น้อง บ่แม่นสุกเด้นี่มีอย่างกัดนี่เน่า ซ้ำบ่ได้หดน้ำเลยโอ้ย พริกก็เริ่มสิเน่าเลยพี่น้องมีสามแบบนี่ แบบนี้นี่ เดี๋ยวลูกแดงๆนี่สุกหรือว่าเน่าอ่ะ ไหนดูสิ อึ๊บนี่ โอ้ยเน่าพี่น้อง อันนี้แบบที่สองนะอันนี้แบบที่หนึ่งเนาะแบบที่หนึ่ง แบบที่สองลูกใหญ่ๆเนี่ย แบบที่สามแบบนี้พี่น้อง เป็นหวี นี่ ดอกออกเป็นพวงโอ้โห นี่พี่น้องเบิ่งเอานี่ จุ่มเลย แดดเนาะ บ่ค่อยเห็นพี่น้อง แบบที่สาม นี่แบบที่สามนี่พี่น้อง นี่ นี่ ดอกเป็นจุ้ม แล้วติดลูกเป็นจุ้ม เป็นจุ้ม เป็นหวีเลยพี่น้อง เห็นไหม เพาะเม็ดนี่ก็แปลกดีเนาะ โอ้โห ยังเยอะแยะนะพริก Yaisom นู่น ฟ้าวเลยพี่น้อง ไฟก็ไหม้ฮะนี่ เอ้า นี่เบิ่งเอานี่ เป็นหวีนี่ พูน บ่ได้ธรรมดาพี่น้อง อุ้ย คักแท้ๆ สามแบบสามสไตล์พี่น้อง โอ้ย เน่าก็หลายเลย แบบนี้นี่ ดอกธรรมดาเนาะ แต่ว่าติดลูกดกคือกันนี่ แบบที่สองก็ลูกใหญ่ๆ เนาะ แบบแรกนี่ แบบที่สองนี่พี่น้องนี่ นี่ ใหญ่ แล้วก็แบบที่สามนี่ แบบนี้พี่น้อง นี่ดกนี่ เบิ่งเอานี่ นี่ ไม่ธรรมดานะคะ Yaisom ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนเด้อพี่น้อง ฟ้าวกลับบ้าน ไฟก็ไหม้นี่ อากาศก็ฮ้อน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ